We sure cause a lot of explosions.
Split Fiction อีกหนึ่งเกมที่เพิ่งวางจำหน่ายกันไปไม่นาน ได้รับคะแนนรีวิวจากทั้งสื่อและผู้เล่นในแง่ดีแบบถล่มทลาย ซึ่งคลิปนี้นะครับเราก็อาจจะไม่ได้มารีวิวกันเพียงอย่างเดียว แต่จะพูดถึงเหตุผลด้วยนะครับว่าทำไมเกมเกมนี้อาจจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของงาน The Game Awards ที่จะมีผู้ได้รับรางวัล Game of the Year เป็นสมัยที่ 2 และถ้าหากมันเกิดขึ้นก็จะถือว่าเป็นสถิติสุดโหดที่ใครยากจะมาล้มนะครับ เพราะนี่เป็นเพียงเกมที่ 4 ของผู้สร้างคนนี้ด้วย สารานุเกมคลิปนี้ขอเสนอตอน หรือ Split Fiction จะคว้า Game of the Year 2 สมัยให้กับ Josef Fares
No loot boxes, no microtransactions, and no bullshit.
ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาของ Split Fiction นะครับ ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับผู้สร้างเกมนี้ก่อน ซึ่งเขาก็คือคุณ Josef Fares นะครับ อดีตผู้กำกับภาพยนตร์ที่หันมาสร้างเกมเต็มตัว สายอาชีพของพี่แกสมัยอยู่วงการหนังนั้นก็ไม่ธรรมดานะครับ เพราะผลงานของแกเนี่ยก็เคยถูกเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์ด้วย ถึงแม้ว่าจะเข้าไปไม่ถึงรอบเวทีหลักก็ตาม แล้วก็ไม่รู้อะไรนะครับที่ดลใจให้เฮียแกเนี่ยหันมาลองสร้างเกมดู รวมไปถึงน่าจะมีความแค้นนะครับบาดหมางกับเวทีออสการ์เป็นทุนเดิม จึงทำให้ในปี 2017 งาน The Game Awards นะครับที่เฮียแกเนี่ยขึ้นไป present เกม A Way Out แกก็แจก F word นะครับพร้อมนิ้วกลางให้ออสการ์แบบฉ่ำๆ กลายเป็นไวรัลดังทั้งวงการเกมและก็ภาพยนตร์
Fuck the Oscars, you know? Fuck the Oscars! Fuck you!
แต่ด้วยผลงานเกมของเฮียแกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Brothers A Tale of Two Sons ที่หลังจากเกมนี้ออกนะฮะผู้บริหาร EA ถึงกับออกเงินทุนหลายล้านเหรียญนะครับเพื่อดึงตัวเข้ามาในบริษัท แล้วก็จัดทีมงานให้โดยเฉพาะก่อตั้งเป็น Hazelight Studios และผลงานหลังจากนั้นอย่าง A Way Out รวมถึง It Takes Two ก็ยอดเยี่ยมทุกเกม ในตอนนี้นะฮะทั้งวงการเกมไม่มีใครไม่ยอมรับถึงกึ๋นในการสร้างเกมของชายคนนี้แล้ว ไม่ว่าแกจะมีมาดกวนโอ้ยหรือว่าปากแซบแค่ไหนก็ตาม เพราะทั้ง 3 เกมที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ล้วนได้รับรางวัลกันอย่างล้นหลามทุกเกมครับ โดยเฉพาะ It Takes Two ที่ได้รับรางวัลสูงสุดนะครับอย่าง Game of the Year ไปหลายสำนัก ซึ่งรวมถึง The Game Award ด้วย และผลงานล่าสุดนะครับ อย่าง Split Fiction ขอบอกเลยว่าเกมนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของโจเซฟ แล้วก็ Hazelight Studio ว่าการทำเกมแนว co-op อันเป็นเอกลักษณ์ของทางค่าย ออกมาเป็นครั้งที่ 3 มันจะยังคงสนุกไม่ติดภาพจำเหมือน A Way Out แล้วก็ It Takes Two หรือเปล่า ก็ถือเป็นเรื่องที่ต้องคาดหวังกันพอสมควรครับ
ไอ้ไปเล
แล้วเดินไปชนครับ
ยบึ้ม
นี่แซงแซงแซงขอโทษวายวายวาย
สำหรับในเรื่องของเกมนี้นะฮะเขาจะพูดถึง 2 นักเขียนนิยายอย่างมิโอะและโซอี้ที่ถูกเชิญให้มายังบริษัทแห่งหนึ่ง โดยได้รับการสัญญาว่าผลงานของพวกเธอจะได้รับการตีพิมพ์ ร่วมกับนักเขียนในล็อตเดียวกันอีกหลายชีวิตนะครับซึ่งถูกนัดมาเพื่อเซ็นสัญญาที่ออฟฟิศพร้อมๆกัน แต่เหตุการณ์ครับกลับกลายเป็นว่าทางบริษัทตั้งใจจะคัดลอกไอเดียของเหล่านักเขียนไปใช้เอง โดยใช้เครื่องจักรกลรุ่นพิเศษที่ถูกทดสอบเป็นครั้งแรกในวันนี้ด้วย ด้านมิโอนะครับที่ไหวตัวทันจึงพยายามปฏิเสธการเซ็นสัญญาในทันที แต่ด้วยอุบัติเหตุบางอย่างครับทำให้เธอเนี่ยกระเด็นเข้าไปในเครื่องคัดลอกความคิดของโซอี้และกลายเป็นว่าจิตของทั้งคู่ต้องร่วมมือกันในการฟันฝ่าอุปสรรคมากมายจากความคิดไอเดีย และความกลัวในส่วนลึกของตัวเอง โดยที่ทั้งคู่นะครับก็ไม่เคยรู้จักมักจีกันมาก่อน
What in the world is going on in your mind?
What? That was epic.
เนื้อเรื่องเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 2 สไตล์ตามความแตกต่างของทั้ง 2 ตัวละครครับ ที่สำคัญคือมันสามารถเล่าไปพร้อมกันได้ ตลอดเกมเราจะได้เห็นความไม่เข้ากันของทั้ง 2 ตัวละคร การถกเถียง ออกความเห็น บอกเล่าถึงสิ่งต่างๆ จากคนละมุมมอง รวมไปถึงปมปัญหาฝังใจของแต่ละคน แม้สุดท้ายครับผู้เล่นหลายคนอาจจะเดาปลายทางได้เพราะปมของเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้ใหม่เท่าไหร่ แต่การได้เห็นพัฒนาของตัวละครทั้งคู่ที่มันมีความชัดเจน ผู้เล่นก็ยังสามารถประทับใจไปกับมันได้มากโขอยู่ดี
It's nice to see a sweeter side of you that's not all existential dread and explosions.
สำหรับเรื่องของกราฟิกเสียงและก็ performance นะครับก็ต้องบอกว่าโดยรวมไม่ได้แย่เลยนะครับ ตัวเกมนี้เนี่ยใช้ Unreal Engine 5 ซึ่งเครื่อง PlayStation 5 ตัวปกติก็สามารถเล่นได้ลื่นๆแล้วนะครับ ไม่มีอาการหน่วงให้เห็นเลย เวลาเจอ gameplay ที่รวดเร็ว ฉากอลังการ ก็เรียกได้ว่าไม่มีอาการสะดุดให้เสียอารมณ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าความละเอียดของ texture ก็ไม่ได้ถึงขั้นงดงามตาแตก แต่หลายคนนะฮะอาจจะมองข้ามและให้อภัยได้ เพราะการออกแบบฉากองค์ประกอบศิลป์ต่างๆ ของเกมนี้เรียกได้ว่าโคตรดี มันทำให้ผู้เล่นนะครับเชื่อได้จริงๆว่าโลกในจินตนาการของคนที่เป็นนักเขียนเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้แหละ มันออกแบบมาดีนะฮะจนเราอยากจะตั้งคำถามกับเกมระดับ Triple A บางเกมเลยนะครับว่าเฮ้ยเกมสมัยนี้เนี่ยให้ค่ากับงานออกแบบศิลป์หรือความครีเอทีฟน้อยไปหรือเปล่า ส่วนเรื่องของเสียงพากย์ของทั้งสองตัวละครเอกนะครับก็คงไม่มีอะไรให้ติ ทางด้านเพลงประกอบก็ต้องชมในส่วนของจังหวะในการเลือกใช้ครับ การบิวให้ผู้เล่นเนี่ยตื่นเต้นไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น gameplay ที่ต้องตอบสนองทำให้ผู้เล่นสามารถประทับใจได้ไม่ยาก ก็เรียกได้ว่าทำได้ดีสมกับเป็นทีมที่เคยทำเกมระดับรางวัลมานั่นแหละครับ มาถึงเรื่องสำคัญอย่าง gameplay กันบ้างนะฮะก็ต้องบอกว่า gameplay ของเกมนี้มีหลากหลายรูปแบบตามที่หลายคนอาจจะได้เห็นใน trailer กันไป แต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้แค่เยอะนะครับ แต่มันเต็มไปด้วยไอเดียและลูกเล่นที่ถูกคิดออกมาอย่างดี ว่าจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นร่วมกันได้อย่างสนุกสนานแบบไหน Hazelight Studios นะครับแล้วก็พี่โจเซฟเนี่ยยังคงตอกย้ำความเป็นหนึ่งด้านเกมแนว co-op แบบช่วยกันเล่น คุณอาจจะบอกได้ว่าก็เขาทำเกมแนวนี้อยู่เจ้าเดียว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกัน ว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับ ที่ทีมงานจะดีไซน์ให้เกมออกมามีทั้งความลงตัวกลมกล่อมด้าน gameplay ความอลังการด้านงานภาพ รวมไปถึงความสร้างสรรค์นะครับในแง่ของกิมมิคเฉพาะฉากนั้นๆ ลามไปถึงลูกเล่นของมุมกล้อง หรือแม้กระทั่งเส้นแบ่งจอก็ยังทำอะไรได้มากกว่าแค่กั้นมุมมองของผู้เล่นจากกัน แถมทั้งหมดทั้งมวลนะครับหลาย ๆ ครั้งก็เกิดขึ้นพร้อมกันได้ในซีนเดียวด้วย ซึ่งพวกเราก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ทำไมสื่อหลายเจ้าถึงให้คะแนนเกมนี้ไปแบบ 10 เต็ม ด้วยความที่ Split Fiction นั้นนะครับจะเล่าถึงนักเขียน 2 คนที่มีงานเขียนกันคนละแนวทำให้ผู้เล่นนะครับจะได้เจอกับฉากแบบ 2 ธีมที่สลับกันไปมาตลอดเกม และแม้บางฉากนะครับอาจจะมีธีมใกล้ๆกัน แต่ก็จะไม่เหมือนกันเสียทีเดียวนะครับ มันจะมีเนื้อเรื่องจุดประสงค์ รวมไปถึงลูกเล่นเฉพาะต่างกันอยู่ดี นอกจากนี้ครับถ้าหากอ้างอิงเวลาคนเราเขียนนิยายเรื่องยาวๆออกมา บางครั้งนะครับอาจจะนึกครึ้มอยากเขียนเรื่องสั้น นิทานง่ายๆ หรือพล็อตทดลองบางอย่างที่คิดไม่เสร็จดี ตัวเกมก็จับเอาตรงนี้เนี่ยนะครับมาเป็นลักษณะเหมือนกับ quest รองนะครับที่ถูกเรียกว่า side story ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะครับแต่บอกตามตรงนะครับว่าใครไม่เล่นคือโคตรพลาดครับเพราะ side story จะเป็นอะไรที่หลุดจากธีมหลักไปแบบสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง gameplay ฉากหรือว่าเรื่องราว เป็นส่วนที่ทีมงานนะครับได้โชว์ความสร้างสรรค์กันอย่างเต็มที่ บ้างก็น่าประทับใจ บ้างก็สุดจะมีม ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า side story ของเกมนี้เข้ามาช่วยตัดเลี่ยน gameplay หลักได้พอเหมาะและถูกจังหวะ พร้อมกับความยาวที่พอดีเล่นไม่นานจนเกินไป ถึงแม้บางฉากนะครับมันน่าเสียดายเพราะจบไปแล้วไม่มีให้เล่นต่อ แต่ก็ย้ำอีกครั้งนะฮะว่าไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ แต่เชื่อเลยครับว่าหากถ้าคุณไม่เล่น คุณจะพลาดหนึ่งในส่วนที่ดีที่สุดของเกมไปเลย เพราะมันคือส่วนที่บ้าพลัง และปล่อยของอย่างที่สุดของทีมงานเลยทีเดียวครับ
Our prince has been captured.
นอกจากนี้นะครับเพราะความที่ต้องการนำเสนอเรื่องราวและฉากซีนในธีมของนิยาย เราจึงได้เห็นการทำฉาก parody ของสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะจากหนัง จากเกม หรือกระทั่งนิทานนะครับมาอยู่ในเกมนี้ได้อย่างน่าสนใจ ใครเสพสื่อมาเยอะหน่อยก็จะ get กันได้ไวครับ ถ้าหากคุณผ่านไปเจอฉากต่างๆ แล้วคิดว่าเกมกำลัง parody สิ่งนี้อยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้ เปอร์เซ็นต์ที่ใช่คือสูงมากๆเลย เพราะว่าเขา parody กันแบบตรงๆ ไม่มีเม้มเลยฮะ
You've got to have faith when you leap.
ชมกันมาตั้งนานนะครับ สิ่งที่อาจจะนับได้ว่าเป็นข้อเสียก็คือบั๊กนะครับที่เวลาอาจจะมีติดอยู่ใน object บ้างนะครับ แล้วก็ฉากต่างๆนะครับที่บางครั้งรู้สึกว่ามันกว้าง แต่ไม่ได้มีรางวัลอะไรให้กับคนที่ออกสำรวจทุกซอกทุกมุม เพราะนอกจาก side story แล้วนะครับเกมเนี่ยก็ไม่มีอะไรให้ไล่เก็บสะสมเลย จึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายไปนิดหน่อยครับ
Well, like I said, it's an unfinished idea.
อวยกันมาขนาดนี้นะกว่าที่คลิปนี้จะลงหลายคนก็คงเห็นพ้องต้องกันไม่มากกันน้อยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยคืออีกเกมที่โคตรจะยอดเยี่ยมของปี 2025 แล้วก็น่าจะเข้าชิง Game of the Year จากหลายสถาบันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ มันคือเกมที่นำเสนอความเป็นตัวเองได้ยอดเยี่ยมที่สุดในรอบหลายปี เป็นเกมที่ทำให้เราอยากเห็นผู้พัฒนาทีมอื่นทำอะไรแบบนี้ออกมาอีกเยอะๆ สนุกได้แบบไม่ต้องสนเรื่อง woke ไม่ woke นะครับ ไม่รู้สึกว่ากักเพื่อขาย DLC หรือว่าส่วนเสริมอื่นๆ มันคือความสนุกของคน 2 คนที่น่าจะหาเกมอื่นมาเปรียบเทียบได้ยาก มันคือการใส่สูตรแบบกะว่าไม่กลัวหมดไอเดียไปทำเกมอื่นนะครับ และที่สำคัญคือเราเห็นได้ถึงความตั้งใจของทีมผู้พัฒนา ที่อยากจะมอบประสบการณ์การเล่นเกมเพื่อความบันเทิงอย่างจริงใจมากที่สุดเกมหนึ่งของวงการ จากประสบการณ์ของพวกเรานะครับที่เล่นเกมกันมาเกือบทั้งชีวิตนะฮะบอกเลยว่า Split Fiction คือเกมที่คู่ควรกับการเข้าชิง Game of the Year ของปีนี้ด้วยประการทั้งปวง และด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ พวกเรา Online Station ขอให้คะแนนเกมนี้ไปที่ 9.5 คะแนนครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของพวกเรา Online Station ใครได้ลองเกมนี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างได้รับประสบการณ์อย่างไร ก็คอมเมนต์บอกพวกเราเพิ่มเติมได้แล้วครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีครับ